มาดูกันค่ะว่าสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ดวงการเงินของคุณจะเป็นอย่างไร พูดเงียบๆหน่อยนะคะ พอดีมาดูใน Amazon ดวงการเงินของคุณในเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไร โอ้ยใครเข้ามาดูคลิปนี้ระวังนิดนึงนะคะ การเงินมันแปลว่ามีโอกาสที่จะเป็นหนี้เป็นสินเราหาทางออกไม่ได้ ถ้าใครเคยมีหนี้อยู่แล้วอ่ะก็อาจจะแปลว่าโดนตามทวงหนี้แล้วต้องเก็บตัวทำให้ไม่สามารถออกไปไหนมาไหนอยู่ในภาวะที่กุบกัดกลุ่มนะคะ หรือใครถ้ายังไม่เคยเป็นหนี้อ่ะถ้าอย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรกับเงินก้อนสุดท้าย หรือคุณมีเยอะอยากจะลงทุนอะไรช่วงเดือนนี้นะคะ อยากให้อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ พอดูเหมือนมีค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอด สายฟ้าที่ฟาด สายลมที่กระหน่ำรวมถึงฝนตกและการอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดเนี่ย มันอาจจะแนะนำคุณว่าคุณควรอยู่กับที่เงียบๆ อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ รอเอาไว้เดือนถัดไปค่อยว่ากันอีกที และไพ่อันเนี้ยมันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยใช่ไหมคะ การเงินมันก็อาจจะแปลว่า ยอบแยบหน่อยนะคะ เออ ยังไงก็ แค่สามสิบกว่าวันเองค่ะ ก็อดทนหน่อยนะคะสำหรับเรื่องการเงินของคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ ก็อย่าไปน้อมรับก็แล้วกันนะคะ